สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะเราจะมาในหัวข้อที่ว่าเขาต้องการ เขาต้องการเดินออกไปจากชีวิตคุณ แต่ยิ่งหนียิ่งใกล้ ยิ่งห่างยิ่งเจ็บ โอเคนะคะสำหรับ random ในวันนี้ คราวนี้เรามาเช็คพลังงานในฝั่งของเขากันนะคะ ฝั่งของเขาบุคลิกลักษณะของเขาคือ Page of Pentacles เป็นคนที่ชอบเสียงเพลง ชอบดนตรี ชอบอยู่คนเดียว ช่วงเวลาแห่งการใช้ชีวิตคนเดียวมีเยอะมากกว่าไปหาคนอื่นนะคะ ชอบอยู่อย่างสันโดษนะคะ เป็น introvert หรือบุคลิกที่ค่อนข้างเก็บตัวได้ เป็นชาวธาตุดินได้นะ กันย์พฤษภมังกรก็ได้ เป็นคนรักธรรมชาติได้เช่นเดียวกันนะคะ Page เนี่ย Page of Pentacles ถ้าขึ้นเพจขึ้นมาหมอจะอ่านว่าเขามีโอกาสที่จะเด็กกว่าคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว เป็นคนที่นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป คิดไวทำไว เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เช่นเดียวกัน เพราะได้แปดไม้เท้านะคะ เป็นคนทางไกลได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนเก่งภาษา เป็นคนใช้ภาษาได้นะคะ บางคนใช้ได้สองสามภาษาขึ้นไปเลยก็มี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความตั้งใจอ่ะ เป็นคนที่ตั้งใจได้ ตั้งใจในการที่จะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ ตัวเองต้องการหรือว่ามุ่งมั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Six of Pentacles เป็นคนเก่าได้ Six นี่คือเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์มายาวนาน เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าใส่ใจดูแลกันมายาวนาน แม่หมอตีว่าพลังงานนี้จะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนหรือว่าไม่กี่เดือนน่าจะหลักปีขึ้นไปนะคะ จนรู้จักนิสัยการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือผ่านช่วงเวลาชีวิตที่ต้อง คอยช่วยเหลือดูแลกันมาสักระยะหนึ่งแล้วน่าจะเป็นปีๆแล้วนะคะ พลังงานนี้ไม่ใช่คนที่เพิ่งเจอหรือว่าการเจอกันครั้งใหม่อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คราวนี้มาดูพลังงานในส่วนของคุณบ้างนะคะ พลังงานในส่วนของคุณ นะคะใช้ไพ่สำรับนี้ พลังงานของคนที่เข้ามาดูเป็นยังไงคะ ขอไพ่บอกที เป็นสี่ไม้เท้าเป็นธาตุไฟได้ด้วยเช่นเดียวกันเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เป็นคนที่ แม่หมอมองว่าคนที่เข้ามาดูค่อนข้างมีความมั่นคงในชีวิตตัวเองในระดับหนึ่งแล้วด้วยนะสำหรับบางคนเนี่ย เคยมีคู่ของคนรักมาก่อน หรือว่าเคยตกลงปรงใจเป็นครอบครัวใครมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ แล้วเป็นคนที่เป็น The Emperor เป็นชาวโดดเด่นไปที่ชาวลัคนาราศีเมษธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นคนที่ตอนนี้สำหรับบางคนประสบความสำเร็จในการงานของตัวเองระดับหนึ่งแล้วนะคะ เป็นคนที่เกิดปีแพะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของเขาแม่หมอลืมบอกว่าเป็นคนที่เกิดปีม้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ The Devil ค่ะ ส่วนของคุณนะ เป็นชาวลัคนาราศีมังกรได้ เพราะว่าขึ้น The Devil นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของการที่คุณน่ะ แม่หมอมองว่าสมัย แม่หมอมองว่าช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นน่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่คลั่งรักเขาเนาะเป็นฝ่ายที่คลั่งรักเขาเนาะแล้วแล้วในวันนี้คุณอาจจะเริ่มเริ่มฮิลตัวเองหรือมีพลังงานที่นิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นฝ่ายเขาที่แบบไปไม่สุดอะค่ะแม่หมอมองแบบนั้นนะคราวนี้อ่าเราเช็คพลังงานแล้วนะคะ คราวนี้เมื่อกี้ของคุณน่าจะเป็นมังกรนะไม่ใช่เขานะโอเค <laughs> โอเคนะคะ คราวนี้มาต่อมาดูว่าทำไม random ถึงอยากให้แม่หมออ่านในเรื่องราวของคนที่ตั้งใจจะ move on ไปจากชีวิตคุณ คือตั้งใจเทคุณอะหรือว่าคุณมีคนของคุณแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง มันมีความรักที่มันยัง ไม่ถูกที่ถูกเวลาไหมอะนะมาไปต่อ เห็นปะห้าดาบเกิดขึ้นใบแรกเลย คนคนนี้นะ เคยทำคุณสาหัสมากอะเคยแบบเข้ามาในความสัมพันธ์อะแล้วเป็นชาวธาตุลมได้ด้วยนะ พลังงานของของดาบเนี่ย คือมิถุนตุลกุมได้ด้วย เป็นคนที่เคยฝากรอยแผลให้แก่เรา คือเสียบหลังเราเนี่ย เสียบแล้วก็เดินหายไป ไม่บอกไม่กล่าวมาแล้วก็หายไปด้วยที่ว่าเขาว่าตั้งใจเลยล่ะ ตั้งใจที่จะทำให้คุณสำหรับบางคนนะ เป็นพลังงานที่ตั้งใจทำให้คุณรู้สึกทนเขาไม่ไหว ตั้งใจทำให้คุณรู้สึกเจ็บ เพื่อที่จะได้จบจบกันไปทำไมพลังงานเป็นอย่างนี้มันมีจริงนะคุณที่ที่เขาทำต้องการให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับเขาเพื่อที่เขาจะได้ เดินเดินไปข้างหน้าของเขาแล้วก็เลิกลากับเราหรือว่าจบกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจเดินออกไปและตั้งใจสร้างบาดแผลสำหรับบางคนนะ พลังงานการตั้งใจสูง แต่สำหรับบางคนคือ ต้องการจะเป็นอิสระคือไม่เอาแล้ว คือไม่อยากมีพันธะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าทำโดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจคุณอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ทั้งๆที่ตัวเขาเองนะนะ King of Cup เป็นฝ่ายเริ่มความสัมพันธ์นี้มาก่อน เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณด้วยความพยายามช่วงแรก ที่เขาเข้ามาใส่ใจ เข้ามาคุยมาตีสนิทด้วย แต่พอพอมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเองอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไปต่อคุณไม่ได้ แล้วเขาก็เท คือทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ จบความสัมพันธ์คือหายไปเฉย คนคนนี้จะไม่บอกว่าเลิกหรืออะไรนะ แต่จะเงียบหายไปเลย นะคะ ด้วยภาวะสำหรับเขาเองเนี่ย อาจจะมีปัญหาส่วนตัวในเรื่องของการเงินก็ได้ การเงินหรือความไม่มั่นคง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นคนในครอบครัว จะเป็นแม่เป็นน้าเป็นยายเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หญิง มันมีความไม่พร้อมเกิดขึ้นคือห้าเหรียญในจังหวะชีวิตที่เขาหันหลังให้แก่คุณน่ะเขารู้สึกว่าเขามีหลายสิ่งที่เขา ต้องรับผิดชอบแล้วเขาไม่อยากที่จะให้คุณ คือเหมือนกับเขาไม่ไหวในการที่จะดึงคุณเข้ามารับผิดชอบด้วยอีกคนหนึ่งอะ นะแม่หมอมองในลักษณะที่ว่าเขารู้สึกว่าการการที่ตัวเขาเองยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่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 มั่นคงอะไรเลยยังไม่มีอะไรเลยและยังต้องรับผิดชอบครอบครัวอีกเขาไม่อยากที่จะดึงคุณไว้ในความสัมพันธ์จะเรียกว่าบางครั้งนะความรู้สึกแม่หมอเหมือนเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนเขาแบบปล่อยให้คุณไปใช้ชีวิตหรือว่าปล่อยให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่ามันเหมือนเป็นความแบบเหมือนเหมือนคนดีอ่ะเหมือนคนดีที่ปล่อยปล่อยให้เราไปเจอในสิ่งดีกว่าความคิดเขาอาจจะแบบเป็นแบบนั้นแต่สภาพความเป็นจริงคือ ก็ถ้าเมื่อมันจะเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรเข้ามาชีวิตคุณตั้งแต่แรกหรือเปล่าพอมาให้เรารู้สึกดีแล้วก็มาทิ้งบาดแผลให้แล้วก็ลึกจะปล่อยมือกันโดยโดยที่ ใช้เหตุผลส่วนตัวคนเดียวอ่ะมันถูกต้องแล้วหรือยังอันนี้แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะแล้วรู้สึกว่าเขาไม่อยาก เพิ่มเรียกว่าเรียกได้ว่าเพิ่มเพิ่มภาระหน้าที่รับผิดชอบหรือเขาไม่สามารถที่จะรับผิดชอบ ชีวิตใครได้เพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่หมอมองว่าเฮ้ยคุณเองก็ไม่ได้ว่าต้องการให้เขาอะมานั่งรับผิดชอบชีวิตคุณไหมคุณก็หาเงินเองได้ดูแลตัวเองได้เขาเองต่างหากที่คิดมากไปคิดเยอะไปแล้วสุดท้ายคือกลัวความกลัวความกังวลในวัยเด็กก็แล้วแต่คนคนนี้มีความทรงจำในวัยเด็กที่ที่ไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่อะนะคะสำหรับบางคนเนี่ย ไม่ได้อยู่กับครอบครัวตัวเองไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงก็ได้แล้วก็มีความทรงจำที่ที่ที่กลัวกลัวความรับผิดชอบแม่หมอรู้สึกว่ากลัวความรับผิดชอบกลัวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกลัวที่ว่าถ้าเกิดพัฒนากับคุณไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เขาต้องรับผิดชอบตลอดเลยนะคนคนนี้ยังอยากใช้ชีวิตโสดชีวิตอิสระหรือยังอยากมีความรักที่ไม่จริงจังเช่น รักแหละแต่แต่อยากเป็นอิสระยังไม่อยากผูกมัดกับใครในความรู้สึกนั้นนะเขาเลยตั้งใจที่จะออกไปจากชีวิตคุณนะคะโอเคแล้วยังไงต่อแล้วเขาทำไมถึงมาสื่อพลังงานจักรวาลถึงให้แม่หมอสื่อในเรื่องราววันนี้คะอุ๊ยไพ่ร่วงเดี๋ยวขอเก็บไป แม่หมอมองว่าพอเขาเดินออกไปจากชีวิตคุณนะตัวคุณเองอะ ต้องเยียวยาตัวเองบางอย่างแล้วทำให้รู้สึกว่าเจ็บอ่ะคุณเจ็บเจ็บเอาแม่หมอมองว่าคนที่เป็นฝ่ายโดนโดนโดนเทอ่ะโดนโดนโดนทอดทิ้งโดนแบบเขาเทคุณอ่ะเอาง่ายๆมันเป็นคนที่โดนอ่ะมันเจ็บนะทั้งทั้งที่แบบเหตุผลคืออะไรอ่ะไม่บอกกันสักก่อนสักคำเลยทำไมไม่คุยไม่ไม่ไม่อธิบายเหตุผลแล้วนึกจะไปก็ไปใช้เหตุผลของตัวเองเพียงฝ่ายเดียวซึ่งถ้าคุณคิดนะหมายถึงว่าคนที่เป็นคู่กรณีของ เอฟ ซี แม่หมอว่าถ้าคุณคิดสักนิดอ่ะว่าคุณไม่พร้อมตั้งแต่แรกแล้วคุณจะมาสานความสัมพันธ์เริ่มต้นให้เขารู้สึกดีกับคุณเพื่ออะไรอันนี้นะถ้าใครที่เป็นคนที่เป็นคู่กรณีของ เอฟ ซี เข้ามาดูอ่ะก็แม่หมอก็อยากให้คิดนิดนึงเนาะถ้าเกิดรู้ตัวว่าไม่อยากรับผิดชอบใดๆทำไมถึง ต้องทำเรื่องราวให้มันเกิดมาเป็นแบบนี้ ค่ะแต่ในวันที่คุณแบบทำอะไรไม่ได้เขาหันหลังออกจากชีวิตคุณสิ่งที่คุณทำได้ก็คือดึงตัวเองกลับมา เห็นคุณค่าในตัวเอง พัฒนาตัวเองเป็นคนที่อยู่ได้ เป็นคนที่คุณก็ใช้ความเจ็บปวดอะเนาะสร้างแรงบันดาลใจของตัวเองขึ้นมาว่างั้นฉันต้องทำตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนที่ที่ดีที่ที่ดูดีขึ้นในทุกๆด้าน จนวันนี้คุณสำเร็จนะ แม่หมอมองว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ random ในวันนี้ที่คนเข้ามาดูตัวคุณเองอะ เริ่มเห็นคุณค่า เริ่มพัฒนาตัวเองไปในรูปแบบหลายๆอย่าง บางคนไปพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงิน แล้วก็ดูดีดูสวยดูหล่อดูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยอ่ะคือเขาเอาคุณค่าของคุณหายไปจากการที่เขาไปไม่บอกไม่กล่าวทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าในช่วงนั้นน่ะ คุณเปลี่ยนตัวเองแล้วในวันนี้พอคุณเริ่มเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีทุกคือคือคุณดูแลตัวเองจนแบบดีอ่ะไม่ไม่ง้อแล้วอ่ะเขากลับรู้สึกว่าเขาสูญเสีย คนที่อยู่เคียงข้างเขาไปเห็นปะเสือเสือกับผู้หญิงคนที่แบบที่คนที่เขาเขาอะนะเอาแต่ใจตัวเอง แล้วคุณคอยปลอบประโลมแล้วก็อยู่เคียงข้างเขาเสมอ ไม่ว่าเขาอะจะทำนิสัยแย่แค่ไหน คุณก็ไม่เคยหายไป แต่ในวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ก็ฉันทำอะไรไม่ได้ในเมื่อฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวฉันเอง ก็คุณเลือกที่จะทำแบบนี้ คุณเลือกที่จะไม่บอก ไม่จับมือไปด้วยกัน คุณเลือกที่จะทิ้งปัญหาเทปัญหาไว้ให้ ไม่ไม่ปัดความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นหมายว่าเขาไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใครเพิ่ม นอกจากตัวเขาเองกับครอบครัวเขาอย่างเงี้ย ถ้าเขาคิดตั้งแต่อย่างนี้ตั้งแต่แรกเขาก็ไม่ควรที่จะมาสานสัมพันธ์กับเราหรือคนอื่นๆถูกต้องไหมอันนี้แม่หมอมองแบบนั้นนะ เขาวันที่คุณรู้สึกว่าให้ค่าเขาน้อยลง เพราะว่าการกระทำของตัวเขาเอง ในวันนี้เขาเริ่ม Knight of Swords แม่หมอกลับรู้สึกว่าเขากลับกลับอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เพราะรู้สึกว่าไปแล้วรู้สึกสูญเสียสูญเสียใครคนที่เคยเป็นกำลังใจ คนที่เคยอยู่เคียงข้าง แล้วบางทีนะ ถ้าเขาแอบส่องแอบสืบคุณได้ในช่องใดช่องหนึ่งอะแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของคนที่หึงหึงหวง หรือว่าแอบโกรธแอบโมโห คนคนนี้นะ อยากดึงคุณเข้ามาไว้ในชีวิต แต่มันจะเป็นลักษณะของการต้องชวนทะเลาะก่อน ต้องมาให้แบบให้ปะทะกันก่อน ให้โกรธกันก่อน งอนกันก่อน แล้วค่อยดีกันอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอบอกแบบนั้น ในวันนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่คนคนไกลที่หายไปอ่ะ ที่อยากจะวนกลับมาในชีวิตอ่ะ ถึงเขาจะหายจากคุณไปทำอะไรก็ตามนะ แต่ใจของเขาอ่ะ ยังไม่ปล่อยคุณนะ มันเหมือนกับว่ายังมีเรื่องที่ยังคาอยู่ในใจของเขา แล้วเขายังไม่เคยลืมคุณถึงแม้เขาจะโกหกตัวเอง หลอกตัวเองก็ตาม วันนี้เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ อ่ะเดี๋ยวขอขยี้นิดนึงว่าทำไมเขาถึงไปไม่ได้ ไปไม่รอดและอยากวนกลับมาทำไมเหรอคะ คุณรู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า The Magician ตัวเขาเองนะเป็นคนที่เคยมั่นใจนะเอ้ยเป็นชาวธาตุลมได้นะเนี่ยพวกเพจเอ่อพวก Justice อะเนาะ เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองเมื่อก่อนเป็นคนที่มั่นใจมั่นมั่นใจตัวเองสูงมากแล้วคิดว่าตัวเขาอะจะมีใครก็ได้จะกี่คนก็ได้คือเขามีเสน่ห์ในในความคิดเขาว่าเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นใจเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในวันนี้พอคุณน่ะ ทำตัวเองได้ดีขึ้นเทียบเท่าเมื่อก่อนตัวคุณเองอาจจะดูโดนมองเหมือนคนที่ทั่วไปอ่ะเขาสามารถที่จะหาคนอย่างเราก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ หลังจากที่เขาเดินแยกออกไปไม่ว่าจะละระยะเวลาหนึ่งปีหรือกี่ปีก็ตามที่ที่ที่แบบมามาหายหายในชีวิตคุณน่ะคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นสำเร็จมากขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นจนวันนี้เขามาเห็นคุณอีกอ่ะในช่องโซเชียลหรือการส่องส่องสืบก็ตามเนาะ The Magician แล้วก็ Justice การแอบส่องแอบสืบเฮ้ยคุณเปลี่ยนไปละคุณไม่ใช่คนที่เขาจะมามองว่า ธรรมดาในสายตาเขาแหละ และในบรรดาสิ่งที่เขาเคยมองมองมองไม่เห็นคุณค่าหรือว่า ไม่เคยเห็นว่าคุณแบบคนอย่างคุณน่ะมีดีมีคุณค่าสำหรับบางคนเนี่ย ฉลาดขึ้นเก่งขึ้นเยอะมากนะเปลี่ยนตัวเองหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเขากลับรู้สึกว่าเฮ้ย คนอย่างคุณน่ะมันมันมันต่อให้เขามีคนเข้ามาสมัยก่อนที่มั่นใจตัวเองอะสมัยเนี้ยกลายเป็นว่าคุณน่ะล้ำไปแล้ว คือเหมือนกับคนที่ เขาเหมือนกับคนที่เขาเขาไม่มั่นใจตัวเองแทนคุณยังไงไม่รู้แม่หมอรู้สึกแบบนั้นเหมือนกับเขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้ไกลมาเทียบคุณแล้วอะมันเหมือนช่วงหนึ่งคุณอยากพัฒนาตัวเองเพื่อไปเทียบเขาแต่ตอนนี้เขาอยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อมาเทียบเท่าคุณน่ะเออแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นน่ะ แปลกเนาะเป็นพลังงานที่แปลกเพราะว่าเก้าถ้วยตอนนี้คุณดูอยู่ได้ด้วยความสุขความสบายใจคุณดูมีโลกของคุณที่ คุณจะไปไหนก็ได้อยากกินของอร่อยแค่ไหนก็ได้อยากทำตัวคือทำตัวมีความสุขอะแม้จะยังไม่บางคนก็ไม่ยังไม่มีคู่เลยก็มีหรือบางคน ดันมีคู่แล้วก็มีเลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะแต่ว่ามันตัดไม่ขาดอะความรู้สึกคือมันมันมันทำไมดูมีเสน่ห์จัง <laughs> ทำไมดูดูคนนี้น่าค้นหาเขาคิดผิดไปในวันที่เขารู้สึกว่า เขามองคุณผิดอะเขามองคุณคุณ คุณค่าน้อยกว่าที่คุณเป็นอะเออเขามองแบบนั้นนะตอนนี้กลายมามันรู้สึก หลงเสน่ห์อยากรักอยากกลับมาไอ้ในวันที่คุณรักข้างรักเขาอะมันเหมือนกับเขาไม่เห็นคุณค่าเลยอะแต่พอคุณแบบเริ่มดูดีมีเสน่ห์คนคนนี้แอบหึงแอบหวงและแอบอยากจะกลับมาข้างรักอยากจะมาเริ่มต้นอีกครั้งอยากจะกลับไปย้อนเวลาเหมือนเขาอยากจะย้อนเวลาในช่วงเวลาที่เฟิร์สคุณใหม่ๆ มันเหมือนมันมันเหมือนกับเขากลับไปรู้สึกในช่วงเวลาที่แบบจีบจีบกันรักกันแรกๆอะค่ะเหมือนแบบมาเข้ามาในความสัมพันธ์ช่วงแรกๆที่ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบใครแล้วเขาเทอะอืมนั่นแหละเขารู้สึกถึงความ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆไอ้ตอนนั้นมันก็ดีนะมันรู้สึกดีแต่เขาเองนั่นแหละที่เป็นคนที่ทำทุกอย่างมันพังลงแม่หมอรู้สึกแบบนั้นว่าเขาเป็นคนเลือกที่จะหันหลังให้กับคุณทั้งที่ความสัมพันธ์มันกำลังดีแล้วอะเนาะหรือกำลับบางคนก็คืออาจจะมีคือแม่หมอไม่ได้ยุยงให้ใครทำสิ่งที่ผิดอะไรเงี้ยแต่อ่านตามพลังงานไพ่คือหรือว่าในเวลานั้นน่ะคุณอาจจะมีคนของคุณไหมเขาเลยต้องหันหลังไปแต่ว่ามันก็เจ็บเพราะว่าเขาเข้ามาทำไมทั้งที่รู้ว่าเรามีคู่แล้วอะไรเงี้ยหรือตัวเขาเองคือเขาก็เป็นฝ่ายที่เริ่มเข้ามาในความสัมพันธ์ทั้งที่เขารู้สมมุตินะถ้าคุณมีคู่แล้วอย่างเงี้ยเข้ามาในจังหวะที่ คือมีคู่หรือมีคนรักหรือมีแฟนนั่นแหละเออแล้วเขาจะเข้ามาทำไมในช่วงนั้นมาทำให้รู้สึกดีทำไมตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยหรือในจังหวะนั้นตัวเขาเองก็มีคู่แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายนี้แล้วก็เลือกที่จะจบเลือกที่จะเงียบหายแต่ว่ามันไม่ควรเกิดแต่แรกใช่ไหมเรื่องราวมันถึงเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยถ้าไม่เข้ามาในชีวิตของกันและกันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เจ็บปวดตั้งแต่แรกซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาที่มันไม่มีใครบังคับได้เนาะเมื่อเกิดขึ้นแล้วความผูกพันความรู้สึกเสน่หาความต้องการอะ เมื่อชอบกันแล้วเมื่อรักกันแล้วมันก็ยากที่จะตัดใจใช่ไหมล่ะมันก็แม่หมอเข้าใจนะพลังงานนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ใครทำผิดหรืออะไรไม่ใช่เราอ่านตามพลังงานนะในวันนี้เขารู้สึกว่า เสียดายอยากมีคุณไว้ในชีวิต อยากจะเริ่มต้นใหม่เสียดายจังความทรงจำเก่าๆที่มันดีทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่สานต่อมันให้ดีทำไมเขาไม่ทำให้ดีทำไมเขาเลือกที่จะทำแบบนี้เห็นปะเลือกที่จะเดินออกไปแล้วสุดท้ายเป็นไงแปดถ้วยกลับหัวออกไปแล้วไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศเดียวกับคุณก็ตามเนาะความรักมีได้หลายรูปแบบ เขาออกไปแต่เขาไปได้ไม่สุดไงเพราะว่ายิ่งเดินไปยิ่งหนียิ่งใกล้ ยิ่งยิ่งห่างยิ่งเจ็บมันเหมือนกับคนที่ไปไม่ได้อะจะหายไปนานแค่ไหนไปไม่ได้มันมีบางอย่างที่ทำให้เขาดึงตัวเองกลับมา The Chariot หรือการที่ได้พบเจอคุณอีกครั้งมันทำให้เขารู้สึกถึงวันเก่าๆแล้วรู้สึกอยากจะกลับมาเป็นแบบเดิม The Chariot คือตัดสินใจที่จะกลับมาเนี่ยกลับมาแล้วบางครั้งนะเป็นพลังงานของรักทางไกลได้นะไปไปมามาหาหายเป็นชาวต่างชาติด้วยหรือคนที่เดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ Chariot เนี่ยเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจหรือชีพจรลงเท้าเป็นคนที่มีความ เออเป็นตัวของตัวเองสูงเนาะแล้วเป็นเป็นเป็นคนรักที่ที่ไม่ค่อยจะยอมกันเท่าไหร่งัดข้อมาโดยตลอดมีความคิดเป็นของตนเองเอาชนะกันเก่งอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้เป็นรักทางไกลได้นะสามไม้เท้าเขายังรอคอยโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วบทสรุปที่ว่าเขาจะเอายังไงอ่ะเขาจะมาแล้วใช่ไหมเขาจะไปต่อไหม เขาเลือกตัดสินใจนะเขาจะให้ความรักที่จบลงเนี่ย มันกลายแบบผลิบาน เกิดขึ้นผลิดอกออกผลอีกครั้งเขาตัดสินใจแล้วว่า มีคุณดีกว่าไม่มีใช่ไหมแล้วการที่ผีเสื้อมันบินขึ้นมาเนี่ยเหมือนการเกิดใหม่ผีเสื้อคือพลังงานแห่งการเกิดใหม่เนาะแล้วก็การเสียบดาบและดอกไม้เกิดขึ้นคือเขาจะจุดไฟรักมันอีกครั้งเขาอยากได้คุณน่ะเป็นคนในครอบครัวหรือสานต่อความสัมพันธ์เนี้ยให้ไปถึงความมั่งมั่นคงในชีวิต แล้วก็เป็นคู่ชีวิตอยู่กันไปยาวๆได้เลยถ้าเขาทำสำเร็จนะเห็นไหมสิบถ้วย ถ้าเขาทำสำเร็จคุณจะเป็นคู่ของเขาเขาอยากให้เป็นแบบนั้นถึงแม้ว่ามันจะต้องผ่านอุปสรรคหรือความเหนื่อยยากแค่ไหนเขาก็จะลองเสี่ยงดูในคราวครั้งนี้เพราะอะไรรู้ปะเพราะมันเป็นโชคชะตา จัดเมนต์บทสรุปอันนี้อาจจะเกิด แม่หมอตีว่าสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้เป็นครอบครัวเดียวกันหรือกลับมารักกันสานความสัมพันธ์ยาวๆนะส่วนที่เหลือมันจะมีการกลับมาของกันและกันแล้วเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วแต่ว่าคุณทำบุญทำกรรมกับกันไว้แค่ไหนซึ่งไพ่บอกแบบนี้ว่าทุกเรื่องถูกกำหนดแล้วด้วยโชคชะตาเพราะฉะนั้นถ้าเขากลับมาแล้วก็ยังอยากไปต่อหรืออะไรเงี้ยจงทำให้มันดีที่สุด ประคับประคองหรือว่าเข้าใจกันให้มากขึ้นจากสิ่งที่เคยผ่านมาที่มันเคยเป็นเรื่องที่เรื่องราวบาดหมางทะเลาะกันเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ต้องให้พื้นที่กันและกันแล้วก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่ ที่มีคู่มีอะไรอยู่แล้วก็ต้องยึดหลักของศีลธรรมเนาะโอเคนะคะคราวนี้ก็ ก็ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปตามที่แม่หมอบอกคือจะมีการวนกลับมาแน่นอนนะคะแต่สุดแท้แต่ก็ขึ้นกับวิบากแต่ละคนนะคะคราวนี้เราจะมาดูที่การข้อความในสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะคนที่อยากจะออกจากชีวิตคุณแล้วไปไม่ไม่สุดเนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบแต่เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะมันเหมือนกับเขายังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์เขาเขาไม่อยากไม่อยากรับผิดชอบอ่ะเขาเขาเหนื่อยเขาหนักกับกับชีวิตของเขาเองอ่ะ ใหญ่ตัวแสบ <laughs> แสดงว่าทะเลาะกันแล้วก็ รู้ทันเขาเขาเลยมาว่าแม่หมอหรือเปล่า <laughs> สิ่งที่เธอคิดมันถูกต้องหมดเลยเห็นไหมแต่ใครล่ะจะกล้ายอมรับมันเห็นปะล่ะแบบคือไม่อยากรับผิดชอบไม่อยากรับผิดชอบใครว่าชีวิตตัวเองก็หนักเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆคุณสามารถพูดกับ เอฟ ซี แม่หมอได้นะถ้ารักกันชอบกันเปิดใจแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยเราจะไปด้วยกันไหมเราจะทำให้มันดีได้ยังไงฉันยังไม่พร้อมนะนู่นนี่นั่นเราคุยกันได้เพราะ เอฟ ซี แม่หมอเป็นคนเก่งไม่ใช่ให้คุณมานั่งเลี้ยงดูตลอดเปล่า เออฉันเกลียดตัวเองที่เคยทำไม่ดีกับเธอฉันก็อยากแก้ไขมันถ้ามีโอกาสมันมีโอกาสแหละขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำหรือเปล่าพูดได้ทำให้ได้ก่อนได้ไหมโอ้ย อ่ะเรามาที่การข้อความอีกนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปนะคะมา ถ้าฉันไปต่อกับเธอเราทั้งคู่จะผิดไหมเห็นไหมล่ะมันต้องมีเรื่องราวอะไรแน่เลยแต่ อืม นะก็ก็พิจารณากันดูนะคะเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปได้ไหม จริงๆอ่ะช่วงเวลาที่คุณปล่อยมือ เอฟ ซี แม่หมอแม่หมอมองว่าช่วงจังหวะชีวิตนั้นน่ะ เอฟ ซี แม่หมอเขาก็ตั้งใจจะเลือกคุณอยู่แล้วแต่คุณดันทำตัวให้มันทำสิ่งที่มันแย่ลงอ่ะแม่หมอว่านะคุณพลาดนะคุณพลาดแน่ <laughs> พลาดไปแล้ว <laughs> ฉันพยายามเดินไปข้างหน้าเห็นไหมแต่หัวใจฉันคิดถึงเธอทุกวันเห็นปะคุณพลาดอ่ะแม่หมอมองว่าไม่น่าคุณไม่น่าปล่อยมืออ่ะช่วงนั้นน่ะ การมีกันและกันในชีวิตมันดีกว่าไม่มีเยอะเลยเห็นปะเพิ่งจะมาเห็นน่ะเพิ่งจะมาเห็นตอนเนี้ย พยายามตัดใจแต่สุดท้ายทำไม่ได้ทุกทีวนหลายรอบแล้วแล้วเธอล่ะเหมือนกันเลยค่ะแม่หมอจะบอกให้ว่าพลังงานจักรวาลสื่อมาให้แม่หมอจริงๆ